คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาเปิดกล่องรับเรื่องร้องเรียนการคุกคามทางเพศ Black Box ในวงงานรัฐสภา คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา นำโดยนายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร ประธานคณะกรรมาธิการ แถลงข่าว การเปิดกล่องรับเรื่องร้องเรียน การคุกคามทางเพศ Black Box ในวงงานรัฐสภา ณ บริเวณหน้าประตูทางเข้าลิฟต์ชั้น 1 อาคารรัฐสภาโซนกลาง ฝั่งวุฒิสภา นายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร ประธานคณะกรรมาธิการ กล่าวว่า คณะกรรมาธิการได้ร่วมกับมูลนิธิเวสต์มินสเตอร์เพื่อประชาธิปไตย จัดทำโครงการต่อต้านการคุกคามทางเพศ Black Box ในรัฐสภา โดยมองว่าการที่จะสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ จุดเริ่มต้นควรจะเป็นที่สภา โดยผลจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะทำให้บุคคลในวงงานรัฐสภาได้รับทราบว่าหากเกิดปัญหาการคุกคามทางเพศจะต้องทำอย่างไร หรือมีช่องทางใดในการร้องเรียน และจะสามารถนำไปสู่การยกระดับกลไกการร้องเรียนต่างๆของสภาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นายพรชัยวิทยเลิศพันธ์ รองเลขานุการคณะกรรมาธิการกล่าวว่า โครงการนี้ริเริ่มมาจากคนในวงงานรัฐสภา ได้แก่ผู้ช่วยปฏิบัติงาน ผู้ชำนาญการ ผู้เชี่ยวชาญของสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยการคุกคามทางเพศ ตามการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาที่ผ่านสภาไปแล้วหมายความว่า กระทำโดยทางกาย วาจา การส่งเสียง อากัปกิริยาหรือท่าทาง การติดต่อสื่อสาร การเฝ้าดู การติดตามรังควาน หรือกระทำด้วยประการใดๆ รวมถึงการกระทำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์โทรคมนาคม หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ที่สามารถแสดงผลให้เข้าใจความหมายได้ต่อผู้อื่น อันมีลักษณะส่อไปในทางเพศ โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อน รำคาญ อับอาย ถูกเหยียดหยาม หวาดกลัว หรือได้รับความไม่ปลอดภัยในทาง ทั้งนี้สำหรับบุคคลที่พบเห็นหรือเผชิญด้วยตนเอง สามารถส่งเรื่องร้องเรียน ผ่านแบบฟอร์ม เล่าประสบการณ์การถูกคุกคามทางเพศ Black Box ได้จำนวน 4 จุด ได้แก่บริเวณหน้าโถงลิฟต์ชั้น 1 อาคารรัฐสภาโซนกลาง ฝั่งวุฒิสภา บริเวณหน้าโถงลิฟต์ชั้น 1 อาคารรัฐสภาโซนกลาง ฝั่งสภาผู้แทนราษฎร และบริเวณหน้าห้องน้ำชั้น 3 ของทั้งฝั่งวุฒิสภาและฝั่งสภาผู้แทนราษฎร หรือสแกน QR Code กรอกข้อมูลได้ สำหรับข้อมูลที่ได้รับไม่ได้เป็นไปเพื่อดำเนินการนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ แต่เพื่อนำข้อมูลไปสังเคราะห์ประกอบการศึกษาและการจัดสัมมนาเรื่องรัฐสภาไทยปลอดภัยจากการคุกคามทางเพศ ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 โดยจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุกคามทางเพศใหม่ พฤติกรรมอย่างไรจะเป็นการคุกคามทางเพศ และสรุปผลจากการรับเรื่องร้องเรียนการคุกคามทางเพศทางกล่องดำ Black Box ด้วย ด้านนางสาวเกศชดาพรหมจันทร์ ผู้อำนวยการมูลนิธิเวสต์มินสเตอร์เพื่อประชาธิปไตยกล่าวถึงผลการศึกษาวิจัยร่วมกับสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งยังมีเสียงสะท้อนว่ายังมีความรุนแรงอยู่ในพื้นที่ของรัฐสภา โดยผลการวิจัยครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น และเชื่อมโยงไปกับการผลักดันของคณะกรรมาธิการในการที่จะสร้างให้เกิดความเข้าใจตรงกัน สร้างวัฒนธรรมใหม่ที่เป็นสากลให้กับบุคคลในวงงานรัฐสภา เพื่อให้รัฐสภาแห่งนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนทำงานและประชาชนทุกคน และสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ